สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะครับวันนี้ก็ ห่างหายไปนานนะกับรถ รถตู้ เอ็ม พี วี นะครับวันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัว Hyundai H วัน นั่นเองนะตัวนี้จะเป็นตัว Facelift แล้วนะฮะตัว Facelift ตัว โฉมใหม่นะฮะที่ได้เป็นกระจังหน้านะครับ แนวตั้งนะครับคันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบหก แท้เลยนะครับตัว สองจุดห้า Elite นะครับนะตัวรองท็อปนั่นเองนะครับราคาป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ ล้านห้าล้านหกอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ราคาไม่ถึงล้านนะครับแล้วก็ไม่ถึงแปดแสนด้วยนะครับนะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับกับเจ้าตัว Hyundai H วัน นะฮะ สองจุดห้า Elite Auto ปี สิบหก นะครับราคาผมเปิดขายเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เป็นรถเบอร์เดียวป้ายแดงด้วยนะครับคันนี้คือ น่าสนใจนะนะตัวในส่วนตัวประตูนะฮะประตูสไลด์ยังไม่ไฟฟ้านะครับตัวนี้นะฮะโฉมนี้ยังไม่ไฟฟ้านะครับยังเป็นประตูสไลด์ได้สองข้างแต่ว่ายังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับนะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไมล์วิ่งอยู่ประมาณแสนสี่นะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะสามแถวนะครับสามแถวด้านหลังนะครับผมอ่าอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเจ้าตัว Hyundai H วัน คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะฮะคันนี้ นะครับ Hyundai H วัน นะฮะมาพร้อมไฟหน้าโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟใสๆกระจังหน้านะฮะสีโครเมียมนะฮะ นี่นะครับเป็นตัวกระจังหน้าแนวตั้งแล้วนะครับป้ายทะเบียนนะครับห้าสี่สามสองโหป้ายทะเบียนสวยมากแต่ เดี๋ยวผมโอนย้ายมาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับนะ สวยๆเลยตัวนี้นะครับนะตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร นะฮะบอดี้โครงสร้างสวยๆเลยสีดำนะสวยๆเลยนะครับราคาเจ็ดแปดเก้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะปีสิบหกได้ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ อันนี้ก็นะสีเสือต่างๆนะครับสวยๆนะคมสันสวยๆเลยนะครับคันนี้รัดด้วยกับตัวยาง Bridgestone นะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะ นี่นะครับ นะยางอาจจะมีแตกลายงานะฮะตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ นะเราเปลี่ยนให้ส่วนตัวยางนะครับคอแม็กขอบสิบหก นะครับล้อแม็กขอบสิบหกดิสเบรกนะช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับกระจกนะฮะทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ตรงนี้จะเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ นะสีเสือต่างๆสวยๆนะครับตัวนี้ติดม่านมาให้รอบคันเลย นะฮะติดม่านมาให้รอบคันนะครับมีตัวเสารับสัญญาณทีวีมาให้ด้วยนะครับ ดูภายในนะฮะโหสีแบบสวยมากนะครับมีม่านมาให้นะครับ มีม่านมาให้เลยนะครับคันนี้รอบคันเลยนะครับ นะตัวตะเข็บ เอส อาร์ นะฮะคันนี้นะครับให้ดูแบบ นะฮะสดๆแบบนี้เลยนะครับตะเข็บ เอส อาร์ เดิมๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ สวยๆเดิมๆนะฮะนี่ ตัวเพจนะครับตัวเบาะนะครับสวยสีครีมเบาะหนังแบบนี้นะครับเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ นะครับ จอนะครับติดจอยี่ห้อ Kenwood นะครับนะรองรับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับมีกล้องถอยหลังแอร์แบบ manual นะครับ ยู เอส บี นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ นะพวงมาลัยต่างๆสวยๆเลยนะครับ ภายในด้านหน้านะฮะ นี่นะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบหก แท้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับมีพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ นี่นะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ สวยๆด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับมีจอติดจอเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ยังไม่เป็นประตูไฟฟ้านะฮะคุณลูกค้า นะครับ ประตูแบบ สไลด์นะครับแบบปกตินะฮะยังไม่ไฟฟ้านะครับผม ตัวตะเข็บ เอส อาร์ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะตัวรถเดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะฮะน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับนะพรมกระดุมนะครับ สวยๆนะฮะตัวนี้เบาะตรงกลางนะครับสามารถพับได้นะฮะคุณลูกค้า เบาะตรงกลางเราพับได้นะครับแล้วก็ดึง ขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เลย นะฮะสวยนะครับแล้วก็ นะฮะ นี่เลยนะฮะเราจะแยกได้แล้วก็มันจะหมุนได้นะ อันนี้ผมมีมือเดียวนะฮะ มันจะหมุนหันหน้าได้นะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับจะหมุนหันหน้าได้นะครับสวยๆเลย นะฮะนี่นะครับผม นี่นะครับภายในนะครับจอขนาด ประมาณสิบสี่ สิบห้านิ้วนะครับนะ จอสิบห้านิ้วนะครับสวยๆเลย นะฮะเปิดติดเชื่อมต่อจากด้านหน้านะครับ นี่สวยๆนะฮะ อ่านะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะครับ ตัวรถบางๆคมสันบางๆเลยนะครับไฟตรงไฟท้ายนะฮะใสๆนะครับโลโก้อยู่ครบนะฮะด้านหลังเป็นสเกิร์ตมีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับตัวนี้เดี๋ยว ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับนะเนื่องจากตัวเก่ามันชำรุดนะครับไปซื้อมาสั่งของแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่เลย ภายในนะครับตัวตะเข็บเบสอาร์ต น็อตไม่มีขยับเลยนะครับคุณลูกค้านะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเบาะสามแถวแบบนี้นะฮะสวยๆเลยนะฮะฮุนไดตัวรองท็อปตัว Elite นั่นเองนะครับ นะแต่ถ้าใครสนใจก็นะครับกินกลางมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆใครที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่แค่สองคันแล้วนะครับสำหรับตัว Hyundai H หนึ่ง นะครับ นะตัวตะเข็บเบสอาร์ตนะครับดูชัดเจนนี้คือมาถ่ายแบบกลางแดดให้คุณลูกค้าได้เห็นพวกสีเสือให้แบบชัดเจนนะครับ นะให้แบบชัดเจนนะครับผม นี่นะฮะสวยๆเลยนะครับผมนะก็สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับนะฝั่งคนขับ แผงประตูต่างๆนะฮะเดิมๆนี่นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นประตูไฟฟ้านะครับไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสามกิโล นะครับเบาะเบอร์ต่างๆสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดหนึ่ง สามสิบห้าแรงม้านะครับเป็นตัวเครื่อง ซี อาร์ ดี ไอ นะครับสิบหกวาล์วนะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับ กินกลางมาได้เลยนะครับกินกลางมาได้เลยศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับก็ขอฝากด้วยสำหรับเจ้าตัว Hyundai H หนึ่ง นะครับ สองจุดห้า Elite นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะครับราคาเปิดขายเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมไมค์สกาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ